ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสองนะคะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ พบกับแม่ค้าคนเดิมนะคะ เป็นทั้งเจ้าของร้านแล้วก็เป็นทั้งคนขาย เป็นทั้งคนส่งงานนะคะ ติดต่อแม่ค้าโดยตรง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ เป็นเบอร์ใหม่แม่ค้านะคะ มันจะแอดไลน์ง่ายค่ะ ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะคะ ส่วนเบอร์เดิมก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมค่ะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม เขาจะแอดไลน์ยากนิดนึงค่ะ เบอร์เฮียก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ ร้านของเราไม่มีเซลล์นะคะ เจ้าของร้านขายเองค่ะ หน้าร้านเย็นวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันเสาร์นะคะ ก็มีรถไถ อ่า มุมนี้ค่ะ ราคาเริ่มต้น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะคะ เป็นตัว ดี ที ตัวรถใบดัน แล้วก็จะมีผานพวงให้นะคะ เจ้าของเดิม เพิ่งเปลี่ยนยางหน้ามานะคะ สภาพ เอ่อ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ ส่วนยางหลังก็ตามสภาพนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ คันนี้เครื่องดีเกียร์ดี ก็มี อ่ากระบอกไฮดรอลิกด้านหน้ารั่วนะคะ มีไฟตา ราคาก่อนปรับสภาพนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก่อนปรับสภาพก่อนเก็บงานค่ะ คุยราคาต่อรองได้นะคะ แล้วก็หากท่านไหนที่อยากให้เราเก็บงาน เก็บสภาพ เก็บสี ใส่อุปกรณ์ชิ้นใหม่ต่างๆเข้าไปค่ะ ราคาจะจบอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ยางหน้าคู่หน้าไปตามเดิม ยางหลังเราเราจะให้ยางหลังใหม่นะคะ ยางหลังใหม่เป็นของซูเปอร์สโตนค่ะ แล้วก็ พวกชุดไฟหน้า ไฟ ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้ายต่างๆ หลังคานะคะ ก็คือเซ็ต เซ็ตใหม่ เช็คตัวไหนแล้ว มันไม่ดีก็เปลี่ยนออกให้นะคะ ลูกหลอกลูกปืน ลูกมงลูกหมากซีลต่างๆนะคะ เก็บสีสันต่างๆค่ะ ด้านท้าย ด้านท้ายพวกชุด เอ่อ ชุดโซ่ต่างๆค่ะ ก็จะได้เปลี่ยนให้นะคะ จบอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ได้ยางใหม่นะคะ ได้ยางหลังใหม่ค่ะ ค่ะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที นะคะ ตัวรถใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนแล้วค่ะ ค่ะ มีหลังคาให้นะคะ ราคาก่อนที่ยังไม่ปรับสภาพนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ระบบไฮดรอลิกปกติค่ะ สองแสนสามหมื่น บาทนะคะ สองแสนสามหมื่น บาทค่ะ หากเก็บสภาพจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หากเก็บสภาพจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ค่ะ เอส พี ตัวรถใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ เก็บสภาพทำสีไว้นะคะ ยางไปตามเดิมก่อนค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคานี้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ถัดมาค่ะ ยันมาสามสิบเก้าแรงนะคะ อี เอฟ สามเก้าสาม ที ค่ะ ตัวรถใบดันดินหน้านะคะ ตัวรถใบดันดินหน้าจดทะเบียนปี หกสิบ ค่ะ ขายตามสภาพไปก่อนนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามสิบเก้าแรงจดปี หกสิบ อุปกรณ์ตัวรถใบดันดินหน้านะคะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที ค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผานพวงนะคะ ใส่ยางใหม่ให้สี่เส้นค่ะ เก็บเช็ครั่วซึม เปลี่ยนถ่ายของเหลว แล้วก็งานสีทั้งคันนะคะ ใส่ใบเกตให้ใหม่นะคะ ราคาคันนี้จบอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ยางใหม่สี่เส้นค่ะ แต่ว่าหางเขาจะเป็นหางพวงนะคะ เขาจะเป็นหางพวงค่ะ เขาจะเป็นหางตัวนี้ในราคานี้นะคะถัดมาค่ะ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ค่ะ ตัวรถใบดันดินหน้าค่ะ จดปี หกสิบ ยังไม่ปรับสภาพนะคะ ถัดมาค่ะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง จดปี หกสอง อ๋อ ปี หกสอง นะคะ ปี หกสอง ทั้งสองคันค่ะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ปี หกสอง ตัวรถใบดันดินหน้า แล้วก็มีผานพวนตราช้างเซ็ตเดิมๆจากโรงงานผู้ผลิตนะคะ ดี เอช ยี่สิบสี่ หก เอส Heavy ค่ะ ตรงตามรุ่นตามสเปคของรถ เอ็ม ยู ห้าห้า นะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ จุดมาร์กอยู่ครบทุกจุดนะคะ ยังไม่เคยแกะนะคะ ยังไม่เคยแกะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถสวยเดิมนะคะ รถสวยเดิม สีเดิมทั้งคันค่ะ ไม่ได้แต่งไม่ได้แต้มในจุดไหนนะคะ หลังคงหลังคาสีสันต่างๆค่ะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะถัดมาค่ะ เป็น แอล สามหกศูนย์แปด เป็นตัว เอส พี นะคะ เป็นตัว เอส พี ตัวรถใบดันดินด้านหน้าค่ะ แล้วก็จะมีผานพวนตาช้างนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ สีเดิมทั้งคัน แม่ค้าใส่ยางใหม่สี่เส้นนะคะ อยู่ในราคา สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี รถสีเดิม ยางใหม่สี่เส้น มีฟรีเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ถัดมาค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ไม่ใช่สี่ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ค่ะ จดทะเบียนปี หกศูนย์ ตัวรถใบดันดินหน้าค่ะ แล้วก็จะมีผานพวนตาช้างนะคะ สีเป็นสีเดิมค่ะ สีเป็นสีเดิมด้านบน ทำสีกระทะล้อทั้งสี่ล้อ แล้วก็ทำสีคานใบดันดินล่างนะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวรถชุดตักถังทวงค่ะ จัดโปรโมชั่นจบอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จดทะเบียนปี หกสี่ ปกติ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงการทำงานนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกห้า ตัวรถใบดันดิน แล้วก็จะมี ผานพวนตาช้างนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงการทำงาน ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี แต่จดปี หกสาม นะคะ ตัวรถใบดันดินหน้าค่ะ แล้วก็จะมีผานพวนตาช้างค่ะ สองพันสามร้อย ชั่วโมงการทำงานนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดิมๆค่ะ คันนี้มีเปลี่ยนตัวซีล ล้อหน้าแล้วก็ซีลเพลาตั้งมานะคะ ซีลล้อหน้าซีลเพลาตั้งมาค่ะ มีฟรียางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะคะ ฟรียางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ปี หกสาม สองพันสามร้อย ชั่วโมงการทำงาน ตัวนี้ช้างเผือกของเรานะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จดทะเบียนปี หกห้า นะคะ ตัวรถใบดันดินหน้าค่ะ แล้วก็มีผานพวน ตาช้างเซ็ตเดิมๆจากโรงงานนะคะ ปี หกห้า แปดร้อย ชั่วโมงการทำงานค่ะ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ข้างใน ช่วงนี้ฝนลงสินค้าขายดีที่เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงจะเป็นตัวตัดหญ้านะคะ ตัวตัดหญ้าของเราลงเป็นของแบรนด์ตาเพชรค่ะ เมตรยี่สิบราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เมตรสี่สิบราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ มีบริการส่งฟรี หนึ่งร้อยห้าสิบ กม.จนถึง สองร้อย กม.ค่ะ อันนั้นก็เป็นพวกโรตารี่ เมตรหกสิบนะคะ ก็มีหลายรหัสค่ะ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสาม หนึ่งหกห้า นะคะ ของใหม่ตอนนี้มีแค่นาซาตัวหนึ่งนะคะ หนึ่งเมตรหกสิบห้า ราคา สี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ มือสองตาช้าง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ สี่หมื่นหกพัน บาทค่ะ ใช้งานมาสภาพเหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงเมื่อวานนี้ก็ลง เมื่อวานนี้พวกขุดมันพวกยกล่อง ก็ลงมานะคะ แล้วก็เป็นของเอ่อของช่างโยโคราชค่ะ ตัวนี้เป็นของ ดี ซี เค ค่ะ เป็นของจังหวัดขอนแก่นนะคะ แบบปรับได้ใบผาน ยี่สิบสอง นิ้ว ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ที่เป็นของช่างโยนะคะ ใบผาน ยี่สิบ นิ้วนะคะ ใบผาน ยี่สิบ นิ้วแบบปรับได้เหล็กหนาๆนะคะ เป็นเหล็ก เป็นเหล็กหนาเลยนะคะ เอ่อ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ ใส่รถไถรุ่น L นะคะ อุปกรณ์ล้มค่ะ ฝน ฝนลงเมื่อคืน แล้วก็มี ผานพวนตาเพชรใบยี่สิบสี่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ ยกล่องของโคราชค่ะ ยกล่องของโคราชนะคะ ใบผาน ยี่สิบสอง นิ้ว โครงยาวเมตรหกสิบนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ผานพวนตาเพชรใบยี่สิบสอง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ ริปเปอร์ โครงยาว สอง เมตร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ค่าสปริง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะยกล่องของ ดี ซี เค หนึ่งเมตรแปดสิบห้า เซนใบผาน ยี่สิบสอง นิ้ว หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ ถังปุ๋ย เก้าพันเก้าร้อย นะคะ ตัวนี้ก็ยกล่องของโคราชค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ เมตรหกสิบ ผานสี่ใส่สี่เจ็ดห้าศูนย์ของช้างนะคะ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ผานสี่ใส่ยี่แปด สามสี่ สามหกสี่ศูนย์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ผานพวนใส่ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ สามหมื่นห้าพัน มือสองนะคะ ตรงนี้เป็นมือสอง ตัวนี้ผานสามใส่รถไถเก่านอกพวกอีเซกิ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแรงนะคะ หรือว่าเป็น เค อาร์ ที ก็ใส่ได้ค่ะ หรือรถ B บี สองหนึ่ง ก็น่าจะใส่ได้ค่ะ บี สองหนึ่งสองสี่ นะคะ เก้าพัน บาทค่ะ สวยๆค่ะ หน้าร้านก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาลงไปดูอีกแปลงหนึ่งนะคะ แปลงโน้นค่ะ ค่ะ แปลงนี้ก็จะมี เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะคะ ตัวรถใบดันดิน แล้วก็มีผานพวนค่ะ เอ่อ คันนี้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special หน้าหลังนะคะ สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ ไคโอติ จอห์นเดียก็เหมือนเดิม ยังไม่ได้รีวิว แล้วก็ยังไม่ได้เก็บสภาพค่ะ ไม่มีเวลาเลยค่ะ งานหน้าร้านเยอะมากๆค่ะ เออ <laughs> ตามสภาพ ห้าสามหนึ่งศูนย์ เค สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตามสภาพ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ หน้าหลังนะคะ แอล สามสี่ ตัวเปล่า เก้าหมื่น บาทค่ะ แอล สามสี่ ตัวเปล่า เก้าหมื่น บาท ชุดยกมันมากับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ใส่ สามหกศูนย์แปด ได้ค่ะ สองหมื่นสามพัน บาทค่ะ สองหมื่นสามพัน บาทนะคะ แล้วก็มีเก่านอกอิเซกิ ยี่สิบสอง แรง สองหมื่นเก้าพัน บาท เอ่อ แล้วก็มีพวก เอ่อ ชุดตักของ เอ่อ ของ เอ็ม เก้าห้า ก็มีนะคะ เก้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็มีชุดตักของ แอล ห้าศูนย์ นะคะ แปดหมื่น บาท มีชุดคีบของ แอล ห้าศูนย์ ราคา แปดหมื่น บาท ท่านไหนหาอุปกรณ์พวกนี้อยู่ ก็ทักมาถามแม่ค้าดูได้นะคะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ แล้วก็ที่ร้านไม่ว่าจะจบที่ร้านหรือว่าจบออนไลน์ ก็ต้องมีวางมัดจำนะคะ มาลองมาทดลองขับที่ร้านได้ค่ะ แล้วก็ทำสัญญาจองมัดจำ แล้วก็กำหนดวันส่งรถ แล้วก็จ่ายเงินส่วนที่เหลือนะคะ จบออนไลน์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็ จะอธิบายยังไงล่ะ เดี๋ยวนี้มิตร พี่มิตรก็เยอะนะคะ พี่มิตรก็เยอะ คือคนที่ขายจริงเขาก็ขายจริงอ่ะ เออ แต่พี่มิตรเขามาลงขายถูกๆ แล้วก็ต้องให้โอนไปมัดจำ ซึ่งร้านที่เขาขายจริง ก็ต้องโอนมัดจำน่ะ เออ แต่ว่าราคารถมันจะต่างกันนะ ราคารถมันจะต่างกัน ดูหลายๆร้านก็ได้ร้านที่เขาขายจริง ราคามันจะไม่ทิ้งกันเลย ส่วนต่างนี่จะต่างกันอยู่ประมาณ สองถึงสามหมื่น บาทในแต่ละรุ่นแต่ละเรทแต่ละไอ้นี่กันเนาะ ค่ะ มันไม่ใช่ว่ามันจะหายไปแบบ สองสามแสนน่ะ เออ อันแบบนั้นน่ะก็คือมิตร พี่มิตร พี่มิตรหลอกลวงแล้วนะคะ อาจจะเก็บรูปภาพของร้านต่างๆไปลงขาย อ่า สร้างเพจให้มันเป็นชื่อเหมือนกับร้านที่เขาขายจริงค่ะ อันแบบนี้ ลูกค้าต้องดูดีๆ ก็แต่ว่าส่วนมากมันก็ มันก็เป็นปัญหาของคนที่เขาอยากได้รถราคาถูกอะเนาะ เออ ก็ว่าเขาไม่ได้ แต่คือราคาจริงมันมี แต่เขาก็อยากได้ถูก เขาก็เลยคิดว่ามันมีจริงนั่นแหละ เออ ก็เลย มันแล้วก็เลยเป็นประโยชน์ เป็นช่องทางของโจรที่เขาจะหลอกลวงนะคะ หน้าร้านแม่ค้า ขายจริง ส่งจริง ส่งทั่วไทยค่ะ เปิดร้านมาได้ห้าปีแล้วนะคะ วอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ ขึ้นเหนือล่องใต้ เอฟ ซี เราก็เยอะเหมือนกันนะคะ จบออนไลน์ก็ add ไลน์กับแม่ค้าวิดีโอคอลดูรถ ดูตำหนิตรงไหนอะไรยังไงค่ะ วิดีโอคอลดูแม่ค้าดูบัญชีดูอะไรได้หมดค่ะ มีให้ตรวจสอบหมดค่ะ เพราะเราขายจริงส่งจริงอยู่แล้ว อันนี้ก็เหมือนจะ เออแม่ค้าจะระบายนิดนึงเนาะ เพราะว่าเปิดโทรศัพท์มานี่ก็คือแบบ ทางช่องทาง Facebook และเป็นเพจต่างๆนี่มีแต่โจรทั้งนั้น ค่ะ แต่ว่าที่ตรวจสอบง่ายสุด ก็คือช่อง YouTube YouTube คือเจ้าของร้าน หรือว่าเซลล์หรือว่าอะไรเขารีวิวสินค้าของเขาอ่ะ คือเขาก็ เขาก็มีสินค้าของเขาอ่ะ มีช่องมีอะไรของเขา แต่ถ้ามิจฉาชีพนี่เขาจะ เขาจะเป็นเป็นทำเพจ แล้วเขาก็จะก๊อปได้แค่ภาพ แต่เขาจะไม่มี YouTube เออ เขาก็จะไม่มี YouTube ไง อย่างอันนี้ของเราค่ะ YouTube เราก็ลงเองขายเองเบอร์โทรเบอร์โทรอะไรก็ตรงกันหมดค่ะ เบอร์เก่าเบอร์ใหม่อะไรก็พ่วงกันหมดค่ะ ตรวจสอบหน้าเฟซของเราได้นะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุน สินค้าแล้วก็รถไถที่ร้านของเราด้วยดี เสมอมาไม่ว่าจะลูกค้าเก่าหรือว่า ลูกค้าใหม่ที่กำลังจะมาเป็น ลูกค้าของเราค่ะ ก็ยังไงกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ